คนระหว่างเดินมาสักพักเนี่ย ไม่รู้ว่า ใครนะ ใส่เสื้อสีแดงนะ สองคนนะ ตอนนี้เราจะย่องเบาให้เบาที่สุด เขาจะไหวตัวได้นะนี่น่าจะเป็นกลุ่มของพวกนายพรานเนาะ ถือมีดมา เบลเลอร์เลยนะทุกคน สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะและช่อง LNA นะคะทุกคนก็วันนี้มา เข้าป่านะทุกคน ตอนนี้ออกมาที่ห้วยทวันอาถรรพ์นะ เพื่อที่ว่าจะ มาหาคุณลุง สมหมาย นะพี่ ออมเนี่ยได้นำขนมนะในกระเป๋า ซึ่งเป็นกล้วยม้วนเป็นสินค้าที่ออมขายเองนะ จะเอามาให้กับลุงนะทุกคนก็แบ่งปันเนาะ เห็นว่า PPFC เนี่ยฝากร่วมมา ทางทำบุญทางกับพ่อปู่นั่นเองนะทุกคนมี FC สั่งกล้วยม้วนออม หลายคนอยู่เหมือนกันนะ 4-5 ท่านนะที่สั่งมา เพื่อที่จะให้ออมเอาไปถวายพ่อปู่โดยการโอนเงินมาแล้วก็ไม่ได้สั่งไปที่ บ้านของ FC เนาะสั่งมาให้ออมบอกว่าถวายพ่อปู่ ออมก็เลย ต้องออกเดินทางมาหากับลุงสมหมายเพื่อที่จะเอาของกินให้ลุงสมหมายเพราะว่าของพ่อปู่เนี่ยเยอะมากๆทุกคนออมขออนุญาตแบ่งปันให้กับ ท่านอื่น คนอื่นด้วยเนาะที่เขาไม่มีกินไม่มีใช้ ก็นอกเหนือจากการทำบุญที่ป่าออมก็เอาไปทำที่วัดด้วยนะคะทุกคนก็ ที่บ้านออมเนี่ยจะมีการทำบุญแบบ ทุก เดือนละครั้งถึง2 ครั้งนะที่บ้านครอบครัวออมนะก็คือจะไปแจกโรงทานอะไรแบบเนี้ยพ่อกับแม่เนี่ยจะไปแบบไปเป็นทัวร์นะกับคนในหมู่บ้านเนาะแล้วก็ แม่กับพ่อเนี่ยจะทำเกษตรกรนะคะทุกคนนอกเหนือจากเกษตรกรพ่อก็แบบหาปูหาปลาเป็นชาวประมงนะทั่วไปนะ ก็เลย ทำบุญเดือนละครั้ง2 ครั้งโดยการเอาปลาเนี่ยที่เราจับได้เนี่ยไปทอดแจก กับ ชาวบ้านเนาะที่อยู่วัดนั้นๆเนาะแต่จะเป็นของโบสถ์คริสต์เนาะเขาจะมี เขาเรียกว่าฉลองวัดทุกคนเขาเรียกว่าอะไรฉลองวัด พ่อแม่ก็จะไปทุกเดือนออมก็เลยจะขออนุญาตนำเงินส่วนตรงนั้นเนี่ยไปซื้อเป็นของที่จะเอาไปทำบุญซื้อเป็นเครื่องปรุงเนาะก็แม่เขาจะมีทัวร์บุญอยู่แล้วอะทุกคนออมก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะเรียกว่ายังไงเนาะ ก็มีไปทำแบบส้มตำไก่ย่างเลี้ยงเนาะของคนอีสาน ก็จะมีทีมงานของพ่อกับแม่ ไปร่วมทำบุญ ออมก็เลยได้ร่วมทำบุญด้วยโดยเอาเงินที่ทุกคนเนี่ยถวายให้กับพ่อปู่เนี่ยมาจำนวนหนึ่งออมเลยแบ่งเป็น ไปทำบุญส่วนนั้นด้วยนะคะออมต้องขออนุญาตแบ่งบุญไป ที่วัดด้วยเนาะนอกจากทำในป่า แล้วก็พี่ FC คนไหนที่โอนเงินมาสนับสนุนทางด้านการเดินทางออมขอบคุณมากๆเลยนะ ตอนนี้ออมขออนุญาตไม่รับเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าออมคิดว่ามันเยอะมากๆสำหรับออมนะออมว่ามันเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าทุกคนเอาไว้โอกาสหน้าแบบออมแบบ ไม่ได้ไปหาพ่อปู่เพราะว่าแบบไม่มีค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวออมคอยบอกพี่ FC ดีกว่าเนาะตอนนี้ออมเกรงใจทุกคนไม่อยากให้พี่ FC ต้องแบบมาเอาโอนมาให้ค่าเดินทางสนับสนุนออม ไม่ขออนุญาตรับส่วนนั้นแล้วนะ บางคนก็โอนมาโดยพลการโดยที่ไม่ได้บอกออมก่อนเพราะว่าบางคนเขาจะมีบัญชี ออมเพราะว่าซื้อของซื้อกล้วยม้วนแล้วก็ชอบแถมว่าค่าเป็นค่าเดินทางออมไม่ขออนุญาตรับไว้นะต้องบอกออมไว้ก่อนเนาะบอกออมว่าจะโอนให้ออมออมจะได้ปฏิเสธทันนะอย่าเพิ่งโอนมานะออมเกรงใจมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างเนี่ยออมมีอยู่นะทุกคนออมไม่ได้อยากได้เลยขอแค่พี่ FC ชมคลิปโดยไม่กดข้ามโฆษณาเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วก็ support ออมเลยก็พอ คนไหนที่แบบ พิการ บ้านฐานะทางบ้านเนี่ยค่อนข้างลำบากหรือแบบอยู่โรงพยาบาลต้องไปฟอกไตบ่อยๆต้อง เสียค่ายาบ่อยๆเนี่ย ไม่ต้องทำบุญมาเลยนะคะหนูแนะนำนะทุกคนไม่ต้องทำบุญมาเอาเก็บไว้กินเอาเก็บไว้ใช้เอาเก็บไว้จุนเจือครอบครัว ถ้าอยากทำบุญจริงๆแนะนำเนาะนั่งสมาธิระลึกถึงท่านระลึกถึงแค่เพียงนั่งสมาธิก็ถือว่าเป็นการเป็นบุญแล้วนะเหมือนเราได้ไอเนี่ยเนาะพักผ่อนกายพักผ่อนใจเนาะทุกคน แล้วก็ ทำบุญตักบาตรก็ได้หุงข้าวตักบาตรเอาข้าวให้พระเท่านี้ก็ถือว่าทำบุญแล้วก็ระลึกถึงพ่อปู่ก็เพียงพอเนาะแนะนำไม่ต้องโอนตังมาเนาะจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองนั่นเองนะ ก็ ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ทักเข้ามาขอบคุณออมเช่นกันต่างฝ่ายต่างขอบคุณกันและกันเนาะออมทำเพื่อทุกคน ทุกคนก็ดูช่องออมก็เท่ากับว่าทำเพื่อออมแล้วแค่นี้เพียงพอใครอยากทำบุญแนะนำไม่กดข้ามโฆษณาใครอยากเอาเงินให้ออมแนะนำไม่กดข้ามโฆษณาแค่นั้นเพียงพอนะไม่ต้องโอนมาใดๆแล้วขออนุญาตนะทุกคนห้ามเม้นขอเลขบัญชีนะออมไม่ตอบแล้วนะเพราะว่าออมไม่รับแล้วเนาะพอ มันจะเกิน ประมาณโดยใช่เหตุเนาะว่าออมไม่ได้ไปหาพ่อปู่บ่อยๆแบบ ทุกวันเนาะออมไปเดือนละครั้งสองครั้งไปแค่ขอโชคลาภเดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง โอเคทุกคนเดี๋ยวจะเป็นการเปิดคลิปนานเกินไปวันนี้ออมมาหาลุงสมหมายเพื่อเอากล้วยม้วนมาให้ทุกคน ก็มาทำบุญในป่าเนาะวันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่ายังไงก็รอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามออมไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็ตอนนี้ออกมาบ่ายๆนะไม่รู้จะเจอลุงหรือเปล่าลุงจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไป ทุกคนตรงนี้จะเรียกว่า ห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์นะ ซึ่งที่เขาเรียกว่าห้วยเถาวัลย์เนี่ยเพราะว่าเถาวัลย์มันค่อนข้างเยอะ แล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นจุดแรกเลยที่ออมเจอกับคุณลุงสมหมายนั่นเอง คุณลุงสมหมาย ก็ขออนุญาตแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักคุณลุงเพราะว่า อาจจะเพิ่งมาติดตามออมในช่วงเดือนแรกหรือ2 เดือนหลังหรือช่วงที่คลิปพ่อปู่กำลังฟีดเนาะเพิ่งมารู้จักออมแค่นั้นแล้วก็อาจจะ เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปออมทีหลังนั่นเองอาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปที่ออมจะ กำลังจะดำเนินการถ่ายนี่ คุณลุงสมหมายเนี่ยเป็นคนป่านะทุกคนไม่มีเสื้อผ้าใส่นะเขามีกางเกงคล้ายๆกับเป็น ผ้าสีดำๆขาดๆนะเอามาคลุมเอวไว้เนาะ แล้วออมเห็นครั้งแรกเนี่ย เห็นก็ตกใจไม่เคยเจอคนป่าเลยเจอคุณลุงเป็นคนแรกนะที่เป็นคนป่า คุณลุงพูดไม่ค่อยได้นะไม่พูดกับออมสักแอะไม่พูดสักคำใช้แค่อืออาอาแบบ ออมก็เข้าใจว่าเอ้ยหรือว่าคุณลุงจะหูหนวกตาบอดหรืออะไรหรือเป็นใบ้หรือเปล่า จริงๆไม่ได้ตาบอดนะแต่เป็นใบ้หรือเปล่าหูหนวกหรือเปล่า แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะ คุณลุง เขา พูดไม่ค่อยได้เนาะแบบ ฟังภาษาไม่ค่อยพูดภาษาคนแล้วอะแบบ ไม่ได้อยู่ ในเมืองเนี่ยหลายปีแล้วเห็นว่าเกือบ22 ปีหรือเปล่านะที่อยู่ในป่านะเห็นเขาว่า คุณลุงพลัดพรากจากครอบครัวอันเนื่องมาจากบ้านคุณลุงล้มละลาย คือลุง บ้านถูกไฟไหม้นะแล้วมีลูกกับเมียอยู่ในบ้านก็เสียแล้วลุงก็เสียหลักเสียศูนย์นะ ลุงหมดหนทางมืด มืดมนไปหมดเนาะชีวิตไร้ ที่พึ่งไร้ เสาหลักของบ้านหรือไร้แบบครอบครัวทุกคนเหมือนเขาชีวิตเนี่ยเขาไม่มีใครแล้วนอกจากเมียกับลูกเขา เขาก็เลย ตัดสินใจ เอาตัวรอดหนีทั้งหนี้ด้วยเพราะว่าล้มละลายบ้านไฟไหม้ของในบ้าน พัง ทลายหมด เสียลูกกับเมียอีก โทรศัพท์มือถืออะไรก็ไม่มีหลักฐานอะไรใดๆถูกทำลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จากข้อความคร่าวๆนะที่ลุงเล่าให้ฟัง คุณลุงก็เลย ตัดสินใจมาอยู่ป่าเป็นคนป่ามา22 ปีนะถ้าจำไม่ผิด22 ปีหรือ12ไม่แน่ใจนะพี่ๆว่าข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้ว ทีเนี้ยออกมาเจอคุณลุงอะในสภาพที่หิวโหย เจอในคลิปแรกเลยอะคลิปแรกเลยนะคลิปแจ้งเกิดนะที่มากับพี่แฝดเล็กเป็นคุณลุงนี่แหละทุกคน ออมคิดว่านะ แล้วคุณลุงมาขโมยกินของกินนะที่เราเข้ามาแต่เขาไม่ได้ทำร้ายเรานะพี่ๆ เขาแอบขโมยของกิน จนวันหนึ่งเนาะออมตัดสินใจ ตัดสินใจมาเจอลุง ตั้งใจจะมาเจอลุงโดยการเอาขนมมาหลอกล่อนะทุกคน แล้วทีนี้ออมก็เลยซื้อขนมมาในป่าตั้งใจแล้วจะมาเจอลุง มาขนมมาเปิดหลอกล่อลุงให้ลุงออกมา จะจับให้ได้ว่าขี้ขโมยคนนี้เป็นใครนะ สุดท้ายลุงออกมานะแล้วออมก็เลยพยายามสื่อสารกับลุงว่าคุณลุงต้องการอะไร ออมก็หามา คุณลุงอยากกิน ออมก็ซื้อมา แล้วก็บอกกับลุงว่าลุงอย่าขโมยแบบนี้ แล้วออมก็เลยตัดสินใจมาหาลุงบ่อยขึ้น โดยการมาหลอกล่อให้ลุงกลับไปอยู่ในหมู่บ้านในเมือง จะได้ทำงานจะได้กินจะได้อยู่ ลุงไม่ไปนะมา 3-4 ครั้งแล้วก็ไม่ไป จน มีครั้งหนึ่งเนาะคุณลุงตัดสินใจมาด้วยพอออมบอกว่าออมจะขออนุญาตพาลุงไปกินข้าวแค่วันเดียว เดี๋ยวกลับมาส่ง แล้วออมก็สัญญากับลุงว่าจะพากลับ สรุปใช่ไหมทุกคน ออมก็ไม่พากลับเนาะ ออมก็เลยพาคุณลุงเนี่ยไปอยู่ที่บ้านที่กาญจนบุรีด้วย ไปอยู่ที่ไร่นะ ไปอยู่ที่ไร่แล้วก็คุณลุงก็ทำสวนทำนั่นทำนี่ไปออมก็จ้างให้พ่อให้ค่าจ้างไปนะทุกคน ให้พ่อกับแม่เนี่ยดูแล เอาคุณลุงเนี่ยไปอยู่ที่ไร่นะ สรุปแล้ว คุณลุงขอ กลับมาอยู่ป่าเหมือนเดิม เพราะว่าเกรงใจพ่อกับแม่อ๋อมที่ต้องมาคอยเอาข้าวให้กินเอาน้ำให้กินอะไรอย่างเงี้ย คือลุงไม่กล้าไปร้านค้าไงทุกคนเข้าใจไหม ลุงไม่กล้าไปเพราะลุงผมก็เซอะกระเซิงชอบบังปิดบังใบหน้า ไม่อยากเจอหน้าใครกลัวคนนั้นกลัวคนนี้ ลุงอยู่กับสังคมแบบนั้นไม่ได้ ถึงไร่เนี่ยจะติดป่าแล้วก็น่ากลัวเนี่ย เหมือนป่าเนี่ย แต่ลุงก็ไม่อยู่ เพราะว่าคนไปไปมามาชาวประมงเขาไปไปมามาที่ไร่อยู่แล้วไง ลุงไม่อยากพบปะใครทั้งนั้น อ่ะออมก็เลยพาคุณลุงมา อยู่ที่เดิม ลุงก็มานะ ก็ระยะเวลาก็ผ่านไป1 เดือน2 เดือนแล้วล่ะทุกคนที่คุณลุงกลับมาอยู่ป่าเหมือนเดิม ออมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าลุงกลับมาอยู่ป่าเนี่ยออมไม่สามารถมาหาลุงได้บ่อยๆ แล้วก็เอาของกินมาให้คุณลุงแล้วนะ เพราะว่ามันอันตรายกับตัวออม ลุงก็เลยตกลงโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าลุงอยากมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวลุงไปหาเองก็ได้ออมไม่ต้องมาหาลุงอะไรแบบเนี้ย แต่ออมก็ไปไปมาๆทุกคนทุกครั้งที่ออมกลับกาญจนบุรีออมก็จะเอาของมาให้คุณลุงตลอด ผักที่คุณลุงปลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยออมก็เอามานะข้าวโพดเงี้ยทุกคน ทุกอย่างเลยที่อยู่ในสวนของออมเนี่ยเอามาฝากคุณลุง ทุกชิ้น ก็ตอนนี้คุณลุงนะก็ได้ไปอยู่ที่เมืองลับแลเพราะว่าผู้นำพงเนี่ยมาชวนคุณลุงไปอยู่ คุณลุงไปนะ เพราะว่า เฮ้ย ทุกคนหินมันร้าว อมเหยียบหินแล้วหินมันร้าวนะ เกือบร่วง คุณลุงไปอยู่ที่เมืองลับแลเพราะว่าคุณลุงพูดคุยกับคนที่นั่นโอเคแล้วก็คนที่นั่นอ่ะเขาก็ปกปิดใบหน้า นะ แล้วก็ไม่รู้เขามีความสุขอะไรนะเขาแบบเหมือน ทำงานแล้วก็เอาเงินนั้นไป เอาเงินนั้นอ่ะไม่ได้เอาเงินนั้นไปซื้ออะไรเพราะว่าที่นั่นอ่ะมีข้าวมีอะไรให้กินอะไร feel แบบนี้แหละทุกคนอยู่แบบไม่ต้องเกรงใจใครอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณลุง คอยดูแลป่าให้กับ ผู้นำพงเนาะผู้นำพงก็ตอบแทนเป็นค่าจ้างนะเขาไม่แน่ใจว่าเขาตอบแทนเป็นอะไรเป็นทองเป็นต่างหูเป็นอะไรสักอย่างเนาะที่เขาเล่าให้ฟังนะคร่าวๆ ตอนนี้คุณลุงก็มีความสุขดี นี่แหละที่มาของคุณลุงที่อ๋อมจะมาหานะคือคุณลุงสมหมาย อาจจะยาวนิดนึงนะพี่ๆก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่เราได้รับชมเรื่องราวของใครสักคนหนึ่งแล้วเป็นเรื่องราวที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะมันเป็นอะไรที่ เราอยากรู้อยากเห็นนะเนาะ ก็ อย่างน้อยๆเราจะได้รู้ว่าเราทำบุญกับใครที่มาของคนนั้นนะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความสุขนะที่ได้ช่วยเหลือกับคนแบบนี้ทุกคนเขาเป็นคนดีมากๆเลยลุงสมหมายเป็นคนดีมากเขาจะรักและเอ็นดูออมมากๆเลยนะ คุณลุงจะตื่นเต้นเวลาได้เจอออมนะทุกคนจะคอยดูแต่ออมไม่รู้ว่าจะมารอบนี้จะเจอคุณลุงหรือเปล่าเพราะว่าคุณลุงอ่ะ เป็นองครักษ์นะเขาเข้าออกบางทีก็อยู่ป่าบ้างบางทีก็ไปป่าลับแลแล้วออมก็จะหาลุงไม่เจอนะถ้าลุงไปอยู่ป่าลับแล โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะไป ทุกคน ตอนนี้ออมได้ยินเสียงคล้ายๆกับ คนนะคุยกัน ได้ยินเสียงสองคนแหละ เสียงแบบคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้มีคนสัญจรหรือเปล่า แต่จะบอกว่าข้างล่างรถขึ้นมาไม่ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชันนะพี่ๆแต่งงว่าทำไมป่านี้ถึงมีทางนะ ทั้งที่อ๋อมก็มาทางเดิมแต่แปลกมากทะลุมาแล้วก็มาเจอทางแล้วก็ได้ยินเสียงคนนะ เดี๋ยว เฮ้ย พี่ลมแรงมาก อุ้ยเหมือนกิ่งไม้จะร่วงลงมาไหมเนี่ย โอ้ต้นไม้หักแล้วพี่ลมแรงแบบเนี้ย คนดู เสียงลมนะ ลมแรงมาก พอทักปุ๊บอยู่ลมก็แรงเลยนะ ผมทักถนนปุ๊บลมแรงเลยนะ เดี๋ยวจะลองเดินไปตามเส้นทางเลยนะ ได้ยินเสียงคนคุยกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นชาวลับแลหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเข้าป่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าป่าไหนคือป่าลับแลนะพี่ๆบางทีเราจะหลุดเข้าไปนะ แล้วเราจะหาทางออกไม่เจออย่างที่ผู้นำพงเขาเคยเล่าให้ออมฟังนะ พออมพูดถึงทุกคนลมมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะเดินลงไปตามเส้นทางเรื่อยๆ ป่าค่อนข้างที่จะวังเวง น่ากลัวนะ อยู่ๆฟ้าก็มืดครึ้มลง คนดู อยู่ดีๆป่าก็ทึบ ทั้งที่มีแดดนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้ออมกลัวนะออมจะนึกถึงพ่อปู่นะพี่ๆ โอเคพี่ๆออมขอตัว เดินทางต่อนะ ไม่รู้ว่า ทางข้างหน้าจะเจอกับอะไร ตอนนี้ป่าอยู่ดีๆก็มืด แล้วทางเนี้ยไม่รู้ว่าทางไปไหนเหมือนกันนะ มีร่องรอยของการ ไม้นะ เหมือนโดนฟันนะ ตอนนี้ป่ามืดมากพี่ๆ ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะ เฮ้ยพี่ๆ มีทางไปข้างหน้าอีกนะ ตอนนี้ผมจะปรับแสงให้มันสุดๆไปเลยนะ อยู่ดีๆป่ามันก็ทึบ ขนลุก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัว เดินทางไปข้างหน้าต่อนะ ไปดูดิว่าเป็นเสียงของใครคุยกันนะเผื่อมีคนอยู่ด้านในนะ คนระหว่างเดินมาสักพักเนี่ย ไม่รู้ว่า ใครนะ ใส่เสื้อสีแดงนะ สองคนนะ ตอนนี้เราจะย่องเบาให้เบาที่สุด เขาจะไหวตัวได้นะพี่น่าจะเป็นกลุ่มของพวกนายพรานนะ ถือมีดมา เบลเลอร์เลยนะทุกคน ผู้หญิงนี่ทุกคน อีกคนหนึ่งมันเป็นผู้หญิงนะ ไม่รู้มาทำอะไรกันนะ อาจจะตัดไม้นะ ไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านมาตัดไม้แบบไปสานเข่งไปสานอะไรหรือเปล่านะ ไปแล้วนะไปแล้ว ไปไหนแล้ว ทุกคน ตอนแรกตอนที่ผมเห็นนะ คิดว่า แสงแดงๆเนาะคิดว่าเป็นพวกองครักษ์ลาดตระเวนแถวๆนี้หรือเปล่า ที่ไหนได้ไม่ใช่นะน่าจะเป็นชาวบ้านนะ มาหาตัดไม้หรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะทุกคน ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะอัปเดตอีกทีนึงถ้า เจออะไรนะทุกคน